สวัสดีครับมาเจอกับลุงตั้มอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงตั้มจะ สอนเกี่ยวกับการออกแบบเนาะ มีลูกค้าส่งมานะครับ อยากได้ เป็นรูปเลขหนึ่งไทย และเป็นรูปบ้านนะครับและสีทองเนี่ยนะครับ อันนี้คือโจทย์นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ว่าเราจะทำยังไงนะครับอ้าวนี่อันนี้คือ โจทย์ที่เขาตั้งมานะครับ ออกแบบโลโก้นะครับ ชื่อเป็นบ้านจัดสรรนะครับ โครงการเป็น1วิวนะ อันนี้ลุงก็ออกมาประมาณนี้เนาะ เรามาลองออกแบบดูเลย อันนี้คือคร่าวๆดราฟคร่าวๆออกมาเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวลุงลองใส่ก่อนนะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนเนาะ จากนั้นกำหนดจุดกึ่งกลางกดบวกเข้าไป ลุงก็จะเอา ดึงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะ ลุงขอขยับด้านล่างนี้ให้มันขึ้นไปเป็นเหมือนเลขหนึ่งนะดาบแรกนี่นะ ปึ๊บจากนั้นนะครับทำการตัด ปึ๊บ เนี่ยจะมีเพนทูรูปบวกขึ้นมา คือตรงนี้กด delete ลุงจะกด delete ตรงนี้ อันนี้ลุงจะขึ้นไปฟึบ แล้วเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวลุงขอคุมแล้วก็ ขยับลงมาก่อนประมาณนี้ปึ๊บ จากนั้นอันนี้ลุงจะใส่ป่อง ให้เหมือนบ้านเข้าไป ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยซูมดู ไอ้ตัวนี้เราจะใช้เพนทูตัวนี้นะบวกเข้าไปกดบวกเข้าไปสองครั้ง จากนั้นไอ้ด้านล่างนี้ลุงจะลบ ปึ๊บ ไอ้เส้นตรงนี้คลิกขวานะครับ arrange เอาไว้ด้านบนนะ จากนั้นใช้เพนทูเนาะ แล้วคลิกให้เป็นลูกบวกขึ้นมา คลิกตรงนี้กด delete จากนั้นเราจะเอาเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้ รวมกันนะครับ แล้วก็คุม คลิกขวานะ join คุมคลิกขวา join ได้ประมาณนี้นะลุงจะเพิ่ม สโตรกเข้าไป เยอะเกินไป สัก10เล็กเกินไปสัก20สโตรกนี้เราลองดูนะ เราจะเอา ประมาณไหนนะ อันนี้ขยับลงมานิดนึง เลข1ไทย แล้วเป็นรูปบ้านเนาะ ขยายนี้ตรงนี้นิดนึงฟืบ ประมาณนี้ก่อนเนาะ คุมนะครับ Object Expand กดโอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะ Copy ไว้ก่อน จากนั้นเขาชื่อว่าอะไรเป็น1 view พิมพ์ไปก่อนเลยนะ เป็น1 view ฟืบ จากนั้นไปเลือกฟอนต์นะ ไปตรงนี้นะครับแล้วก็ หาฟอนต์ที่ จะเข้ากับ งาน ประมาณนี้ก่อนเนาะ จากนั้นมีอังกฤษนิดนึง อังกฤษนี้ลุงจะทำการ ให้มันห่างไปหน่อยไปที่ Character นะ จากนั้นคลิกสัก200เราจะเปลี่ยนฟอนต์ให้มันหาหรูหาหราอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับลองดูนะครับ สมมติว่าตัวนี้เนาะ เราก็ทำการคลิกขวาคุมก่อนนะคุมตัวหนังสือคลิกขวา เกต เอาไลน์ก่อน ประมาณนี้ลุงดูสีก่อนนะ เราต้องการสีทองนะ เราก็ไปที่ตรงนี้ กาเดียนนี้ นะฮะ แล้วลองเพิ่มจุดเข้าไปสัก 3.1 2 3 จุดที่1นี่คือลองดับเบิลคลิกเข้าไปลองเลือกสีมา จุดที่2นี้ก็ไปเลือกสีมาอีก สีที่3ก็เหมือนกันนะครับไปดูสีมา ประมาณทองทองนะ เดี๋ยวลุงขอปรับตรงนี้ เปลี่ยนตำแหน่งหน่อย ฟึบ จากนั้นไปที่ตรงนี้นะครับ Gradient Tool ตรงนี้ เราสามารถปรับองศาของงานของเราได้นะ สีนี้แปลกๆ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้เราก็ ปรับ Gradient ได้ฟึบ เป็น1วิว Ctrl G ซะ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลุงสั่งใส่เงาอีกแป๊บหนึ่ง Effect Blur ก็เส้น blur ปึ๊บ กดโอเคก่อน คลิกขวา Arrange Send to back เป็นสีเทาหน่อยได้ไหม อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลุงเอา background สีแบบ ตุ่นๆ ม่วงๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ คลิกขวา Arrange Send to back ปึ๊บ อันนี้เราต้องเป็นสี นี่ละเข้มๆ ให้มันมีมิตินิดนึง นี่ เป็น1วิว โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ใครชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ลุงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ